แจ่วก่อนเด้อ อืม
ดองคน
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากิน ข้าวนำกัน นึ่งเห็ดได้พ่อแม่พี่น้อง อ่า
เก็บเห็ดมาฝนตกว่ะ
เอ้ยไปเก็บเห็ดมาฝนตก อันนี้ก็ ส้มเด้อพ่อแม่พี่น้องส้มหมู อันนี้ไม่หยังพ่อแม่พี่น้อง
มักจะหอย
หอย มักขี้หอยบ้านนา <laughs> กินมัน
คือบ่เอาในมาจินี่
กินมันแซ่บไปลีนี่เด้
ดีแล้วว่ะ
อืมเด้
มาพี่น้องอืม
อืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเฮ็ดกินกับแจ่วสม สมหมูน้ำนางจันมันใหาย
อืมเอาน้ำมาใส่
อันนี้คือ
ขี้เปลือกหอยนี่ก่อน
อันนี้ก็แกงหอยเออขัวหอยไปผัดหอยแจ่วสมเนี่ย กินกับหนึ่งเฮ็ด เพราะว่า ซื้อเฮ็ดมาหนึ่งกิน โอ้ย ออกจากหน้าจอน้อยหนึ่งมัน ไกลพด หน้าจอน้อยหนึ่ง
อืม มามาลูกหลานบ้านเฮามากินข้าวนำตาน้ำยาย น้ำปลาน้ำดุง
มาเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
อืมเอฟ
เอฟ ซีแซ่บๆน้ำกัน
ซี หอยก็แซ่บๆเนี่ยมักเลยหอยนี่
อืม อยู่ผลมันถือเฮ็ดเนี่ย กับหนึ่งบ่ฮอดเนาะ
อยู่ใส่โพดเวียนวะ
อืมพอเป็นถือ นี่ น้อยหนึ่งก็ยามันได้ โอ้ย
มันมีตลาดเดียว อืมโต ห้าสิบปีผ่านมาบ่ได้กินหอยจูบ <laughs> ถ้าได้กิน <laughs>
กับแจ่วส้ม หนึ่งเฮ็ดเองก็
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เฮ็ดนางฟ้า
อืม
เฮ้ย ถ้าเมียลงก็ลงมามันก็
บ่แม่นเฮ็ดนางเดือนบ่ <laughs>
หนึ่งเฮ็ดนางฟ้า ซื้อเอาหั่นแหละ
กินแล้วไม่หอยเนี่ย
เป็ดกระปุกคายเนี่ย ดอกอ่อนๆ บุญจังมันเข้มมาตุมันเฮ็ดบ่หัวทั่วว่ะ
หือ
เฮ็ดนี่ จางก็มีเข้มก็มีนะ
มาจิ้มแจ่วกูไปใส่เลย แล้วมาจิ้มหอยนี่
ก็เว้นนะ
อืมพี่
อยากกินหนึ่งเฮ็ดดินได้สู้เอ้ย พี่น้องลูกหลานอยู่บ้าน
กินเพื่อนเนี่ยเด้อสู้เด้อ
กูมักเล่นหนึ่งเฮ็ดดิน
นึ่งเห็ดบดก็แซ่บคือกันได้ครับ
นึกเห็นเน็ตทาน เฮ็ดถั่ว เฮ็ดอันน้ำหมากนี่ยังไงนะ
อืม
แซ่บ มักกินได้หนึ่งเฮ็ดนะ มีชิ้นมาเปลี่ยนยังบ่เอาเลยค่ะ
ก็น้อยมักเลยเห็ด มักอยู่ นี่ส้มลูกหลานน้องให้พ่อแม่พี่น้อง
ของนางจัน เอาให้แม่ ได้กินน้ำหลายเถื่อดอก มันเฮ็ดเป็น กินหนึ่งเฮ็ดซะก่อน อยากหนึ่งเฮ็ด ไปกินหนึ่งเฮ็ดดินนะมัก เฮ็ดเผิ่งบ่ค่อยบ่มักนะ
แกงเห็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพาะนี่มัก เฮ็ดบดนี่มัก บ่มักเฮ็ดเผิ่ง
เมื่อยามลูกยามหลานก็ยังกิน
ปีใดล่ะ มันสนาตอนบ่ายๆอยู่ล่ะ
เอา citizen ได้ จึง citizen ก่อน
ฉันก็ได้ไปก่อนเจ้าหั่น ขาเจ้า
ลูกหลานอยู่บ้านโอ้ยบ่อยากหอยเพราะว่า
ก็ทองห้อยอันนี้ อืมเห็นบ่ เมียว่าบ่ฟังต่อยกดมันน่ะก็ล้างๆกดมันออกดีๆ ไม่ได้จูบกินเจาะๆนะ จนเรามากินเนาะมันสิเข้าปากเจ้า เข้าคอเจ้า
กินหอยนี่บ่ได้กินขี้มันซ้ำเดียวก็บ่ได้กินหอยแล้ว ต้องได้กินขี้มัน มันจังแซ่บ
มันก็เรียกน้ำกันพี่น้อง หนึ่งเฮ็ด แกงหอย โอ้คือมาถือกันจ้ะ
<laughs>
ได้มาเท่านั้นนะหอยกันนะ
อืม
บ่มี
เอามาจิ้มให้
บ่ มันยังอ้วนอยู่เลยเนาะ
อืม
นี่
อืม
มีไข่มีดูก
อืม
มันยาม เดือนเจ็ดมันดุแล้วมีดุแล้ว ฝนตกเบิดเหมือนสองวันสามวันน่ะพี่น้องหนาว แต่มาใส่เสื้อกันหนาว เย็นเย็น บ่บ่อยากเปิดที่อีก ในห้องน้ำบ่ได้ติดที่ด้วยบ่เนี่ย กินข้าวแล้วอาบน้ำนี่
เปิดแล้ว
นะ
มันจะพักทานมันกำลังจูบนี่ <laughs> เมียกำลังถามผัวกำลังจูบ <laughs> โอ้ย อืม
อืม
โอ้ย
มากินล่ะ
บอกบอก <laughs>
แซ่บอยู่ ผมซื้อถุงละเจ้าสิบดอลเจ้าดอลเบิดน่ะ
อืม
สองถุง อยากมากินจำแจ่ว กินจำแจ่ว
ตัวนี้ได้กินถึง
เขาอัน นิดหน่อยไปเก็บเห็ดพรน่ะ กินเพื่อแม่เฒ่าเด้อซูเด้ออยู่บ้านน่ะ อยากได้เห็ดพรคุณ
แกงมาถึงเมืองนอกเลยเนาะ
ด้านหน้าเหียนเด้เก็บ เก็บเห็ดเพาะ ยิงยวงไปหาหน่อไม้
อืม
เห็นแตหูภาพเขานั่นน่ะ ไปเก็บหน่อไม้นะไปหาหน่อไม้ได้ แถวนั้นไม่เท่าปลาไม่เท่าหาด่ะ เดินยังหน่อยขึ้นไปตะหันด่ะ แม่นเบิดได้แบบเลย
อืม
สายหากินแต่วันนั้นน่ะ แต่ต้นผักหวานใหญ่ๆเนี่ยหันเขาคือบ่เห็นว่ะ
ว่า มันก็ตัดหรือบ่
จักเลย ง่ายแล้วจนขึ้นพุ่นได้ค่ะอืม แต่กินมันหกแล้วค่ะ ปลาโจดปลาลายลาย ปลาเพกปลาโจดน่ะ นี่แหละมันจึงในหอมเนี่ยก็อัน เพราะว่าไง
อืมแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องหอย อืมตัวนี้ไปขี้ออกน้ำ
อิ่มเนาะ บ่กินหลาย เพราะว่ากินมักหมูแน่ กินมักหมูแล้วก็กิน จับนั่นจับนี่เนี่ยแล้วก็อิ่มไปดำ ตัวนี้เมาแตะหอย
อืม โอ้ตัวนี้ขี้ออกน้ำแบบ เอ้า
บ่ปะ
กินไหม
เนาะ บ่กินหอย กินสมนั่งกัน
หนาวเบิดทิศพ่อแม่พี่น้องทิศเนี่ยฝนตกเบิดทิศ
น้องไม่บ่ได้กินดอกพี่น้องปีนี้ มันหนาวใช่ไหมมันหนาวตลอดอยู่
อืม ตัวนี้ขี้ ขี้ออกน้ำ ขี้หอยเนี่ยนะ ตุ้ยตุ้ยได้พ่อแม่พี่น้องบนนู่นเนี่ย
ครั้งในสองคืน พอแล้วเนาะ หอยถือมา เป็นยาแห้งเป็นกิน หอยนะ ค่อยๆ
เห็นลูกหลานกินอยู่บ้านโอ้ยคืออยากนำ
เสียหายยังมัน
แค่หาหน่วยใหญ่
เนาะ
ลูกหลานโอ้ยบ่อยากปูผัว โอ้โหดึกมาทางพี่ในเด้อวะ อืม
อิ่ม อิ่มอิ่ม
โอ้ตุยตุยได้พ่อแม่พี่น้องเลย
จุ่มหน้ามันไปเลย
อืม
โอ้ไข่เต็มท้องเนาะ เออตัว ถือใจตะเขียว เมียบ่กินถือใจขนาด
นอนทางสามคืนก็ไปเรื่องกินหอย
ได้ เวทยังเลยเนาะ
อืม แม่เริ่มต้มมากินหอยต้มเนาะบอกว่า
เดินไปปะติ
อืม
ตาย ว่าจะบ่มี
นี่คือว่าพื้นว่ะ
เนี่ย เขาคือจะไปต้มให้กินคือบ่กินต้ม
เป็นอยู่คืออยู่เมืองนอกนะมากินต้มหอยเด้อแซ่บๆหมูหอยไปแล้ว
เอ้าติ๊บเขา กินมะเกี้ยงก่อนพี่น้อง กินมะเกี้ยงก่อนเด้อ ขนอนว่าไปบ่กินเนาะจังซั่นน่ะ คือว่าอัน แกงหน่อไม้บ่ แกงเห็ดบ่นึ่งเห็ดบ่ไปอันนี้สิไปอยู่
เห็นพี่น้องไทยเพิ่นไปหาเห็ดนะ เอฟ ซี ไทยนะ เห็ดบดโอ้ตัว
บ่แม่น เอฟ ซี ไทย เยาะช่องเขาเจ้า
อืม
ช่องช่องไทยช่องเขาเจ้า YouTube ไทยน่ะ เจ้าหากิน สะออนยังวะแต่อยากไปหานำเขาเจ้าว่ะ
อยากจะจ่อย
เขานั่งเจออีก อยากกินก็บ่เท่าไรดอกแต่ว่าอยากหามักหาอยู่มักเก็บ กินก็บ่เท่าไรดอกเรื่องนี้
อืมกินเพิ่นออกเพิ่นขี้พร้อมไป โอ้ แนวคักๆเลย
อืม เกงหน่อยหวานหวาน
อืมลืมนั่นแหละสักอย่างครับ
โอ้ย คือว่าซักแล้วเฒ่า
ลืมทุกที่กินจะได้ก็ไว้ซักอ่ะ ไว้ซักยาเนาะไปเนาะ
คือว่าเจ้าซักแต่บางคน
เนาะเนาะ
ข้อยคือจะว่าเดี๋ยวนี้เนาะเจ้าซัก
เนาะ ลืม กินยา อืมตัวมาพอ สุดท้าย
ว่าให้กินหน่อยได้เนี่ย เป็น เอฟ ซี มินเข้ามาอยู่ว่าให้กินหลายข้าวเหนียว ผาดงัดเอางัดเอาซั่น อาหารแซ่บ
คิดอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องอาหารถึกปากมันแห้งกินหลาย อืม
เป็นเดือดบ้านอย่ากินข้าวเหนียวได้เด้อเขาเป็นห่วง ลูกหลานเอฟซี
ก็แม่นอยู่ลูกหลานเป็นห่วงก็ ก็ขอบมกขอบใจส่วนมากก็กินระวังอยู่ลูกหลานน่ะ
ลูกหลาน เอฟ ซี นี่แหละเป็นห่วงตายาย ยายนี่มันเป็นแรงเดือดร้อนเป็นเดือดจาง มือนี้ก็ขึ้นน้อยหนึ่ง ดงน้อยหนึ่งมันขึ้น ตอนนั้นชีเบกันยังสองสามนาทีนะ
อืม
ตอนแปดโมงค่ะ
อืม
อ้าโต เดี๋ยวแล้วก็แล่นมากินข้าว ก็มากูไอ้
<coughs> จุกยากแต่ว่ามัน
พี่ พี่มากล้วยว่าด้วยหนึ่งเขาปันหนึ่ง
อืม
อ่ะอยู่ดีไม่แห้ง มากินเบื้องหลัง
อืม โอ้สิบแปดนาทีแล้ว เอาปะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกๆหลานๆหมู่ครู เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ติดตาม เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เนาะ โชคมานเด้อพี่น้องเด้อดำด้วย นอนดับพันดีบายเนาะ